บทที่ 1 การจุติในโลกดาบและคทา หลังจากความมืดมิดอันว่างเปล่าที่ตามมาจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เบนพนักงานออฟฟิศธรรมดาจากกรุงเทพยุคปัจจุบัน ก็ได้ตื่นขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่แปลกตาอย่างสิ้นเชิงแสงสีขาวเจิดจ้าที่เคยสาดส่องเข้าตาจนพร่าเลือน ได้จางหายไปเหลือเพียงภาพแรกที่เห็นคือเพดานไม้เก่าๆ มีเถาวัลย์เลื้อยพันระยงระยางแสงแดดรอดผ่านช่องว่างลงมาเป็นลำๆกลิ่น ดินชื้นและอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดแตกต่างจากกลิ่นอับของห้องพยาบาล หรือควันพิษในเมืองหลวงที่เขาคุ้นเคย เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับเล็กจิ๋วอย่างน่าประหลาดผู้ชายตัวใหญ่ หน้าตาใจดีคนหนึ่งกำลังก้มหน้ามองเขาด้วยรอยยิ้มอบอุ่นฟื้นแล้วเหรอเจ้าหนู เสียงทุ้มนุ่มเอ่ยขึ้น พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด จากนั้นเบนก็รู้ว่าตัวเองถูกเรียกขานว่า เอ็ดดี้ และนี่คือโลกใหม่โลกที่ทุกอย่างแตกต่างไปจากที่เขาเคยรู้จักความทรงจำในชาติก่อนที่เคยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาอย่างเบน ยังคงชัดเจนอยู่ในหัวแต่ร่างกายกลับเป็นเด็กน้อยวัย5 ขวบที่นอนอยู่บนฟูกนุ่มๆในกระท่อมไม้กลางป่าเขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้เขากำลังข้ามถนนและรถบรรทุกคันนั้น ชายผู้นั้นแนะนำตัวเองว่าเอลเดอร์ ผู้ที่เก็บเขามาเลี้ยงเอลเดอร์ไม่ได้อธิบายอะไรมากไปกว่าบอกว่า เขาถูกพบอยู่กลางป่าโดยไร้คนดูแลและดูเหมือนเขาจะจำอะไรไม่ได้เอลเดอร์สอนให้เขารู้จักโลกใบนี้โลกที่มีเวทมนต์มีสิ่งมีชีวิตประหลาดและมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างจากโลกเดิมลิบลับมันคือโลกแห่งดาบและคาถาเวทมนต์ที่เบนเคยฝันถึงเสมอในนิยายแฟนตาซีที่เขาอ่าน เอ็ดดี้หรือเบนในร่างเด็กน้อยค่อยๆเรียนรู้ที่จะปรับตัวเขาเรียนรู้ที่จะเดินวิ่งและปีนป่ายเหมือนเด็กทั่วไปแม้ในใจจะรู้สึกแปลกๆที่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้งแต่ชีวิตในป่าก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเขามีเอลเดอร์คอยดูแลสอนให้เขารู้จักสมุนไพรต่างๆการหาอาหารและที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายแห่งนี้ บทที่ 2 ชีวิตในป่าและการค้นพบเวทมนต์ วันเวลาผ่านไปเอ็ดดี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆในกระท่อมกลางป่าร่างกายแข็งแรงขึ้นจากการวิ่งเล่นปีนป่ายและช่วยเอลเดอร์ทำงานความทรงจำของเบนค่อยๆหลอมรวมเข้ากับตัวตนใหม่ของเอ็ดดี้เขายังคงคิดถึงโลกเก่าครอบครัวและเพื่อนๆแต่โลกใบใหม่นี้ก็มอบประสบการณ์ที่ไม่เคยมีให้เขาอย่างคาดไม่ถึงเขาได้เห็นมังกรบินอยู่บนฟ้าได้ยินเสียงภูตพรายในยามค่ำคืนและสัมผัสพลังเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่งรอบตัว เอลเดอร์มักจะพาเอ็ดดี้เข้าไปในป่าลึกเพื่อสอนเรื่องสมุนไพรหายากและวิธีการเอาตัวรอดในช่วงแรกเอ็ดดี้มักจะตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เรืองแสงยามค่ำคืนหรือผีเสื้อปีกแก้วที่บินวนอยู่รอบตัวเมื่ออายุได้7 ขวบเอ็ดดี้เริ่มสังเกตเห็นว่าเอลเดอร์มักจะร่ายมนต์ง่ายๆเพื่อจุดไฟในเตาผิงหรือทำให้พืชบางชนิดเติบโตเร็วขึ้น เอลเดอร์ครับนั่นคือเวทมนต์ใช่ไหมครับเอ็ดดี้ถามด้วยแววตาเป็นประกาย เอลเดอร์ยิ้มอบอุ่นใช่แล้วเจ้าหนู มันคือพลังที่แฝงอยู่ในทุกสรรพสิ่งบางคนก็ฝึกฝนมันได้บางคนก็ไม่ เอ็ดดี้พยายามเลียนแบบเอลเดอร์เขาหลับตาลงพยายามรวบรวมพลังงานที่เขารู้สึกได้รอบๆตัวแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่เขากำลังเล่นอยู่ริมลำธารก้อนหินก้อนหนึ่งกลิ้งตกลงไปในน้ำเขาอยากให้มันลอยขึ้นมาอย่างประหลาดแล้วจู่ๆก้อนหินก้อนนั้นก็ลอยขึ้นมาจากน้ำจริงๆเอ็ดดี้ตกใจมากและรีบวิ่งไปบอกเอลเดอร์ เอลเดอร์ยิ้มอย่างยินดีบางทีเจ้าอาจจะมีพรสวรรค์ด้านนี้ก็เป็นได้เอ็ดดี้ ตั้งแต่นั้นมาเอลเดอร์ก็เริ่มสอนเวทมนต์เบื้องต้นให้เอ็ดดี้แม้จะไม่ได้มีตำราเวทมนต์โบราณแต่เอลเดอร์ก็ถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ตรงของเขาเอ็ดดี้เรียนรู้ที่จะร่ายมนต์เล็กๆน้อยๆเพื่อทำให้ใบไม้ลอยขึ้นหรือสร้างประกายไฟเล็กๆได้ความรู้สึกที่ได้ใช้เวทมนต์นั้นน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าการเล่นเกมในชาติก่อนเสียอีก บทที่ 3 สัญญาณแห่งภยันตราย แต่ชีวิตในป่าก็ไม่ได้มีเพียงความสงบสุขวันหนึ่งขณะที่เอ็ดดี้กำลังออกไปเก็บสมุนไพรกับเอลเดอร์พวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามกึกก้องจากส่วนลึกของป่าเสียงที่ทำให้ปฐพีสั่นสะเทือนกิ่งไม้หักโค่นเสียงสัตว์ป่าวิ่งหนีตายดังเซ็งแซ่ เอลเดอร์สีหน้าเคร่งเครียดทันทีเขาคว้ามือเอ็ดดี้ไว้แน่นวิ่งเอ็ดดี้อย่าหันหลังกลับ เอ็ดดี้ไม่เคยเห็นเอลเดอร์มีสีหน้าแบบนี้มาก่อนเขาไม่รอช้ารีบวิ่งตามเอลเดอร์ไปอย่างสุดชีวิตหัวใจเต้นรัวด้วยความหวาดกลัวแต่เสียงคำรามนั้นกลับดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ย้ายกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่โล่งแห่งหนึ่งภาพที่เห็นทำให้เอ็ดดี้แทบหยุดหายใจสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมารูปร่างคล้ายหมาป่าแต่มีขนาดเท่าบ้านสองชั้นขนสีดำสนิทดวงตาสีแดงฉานราวกับถ่านไฟกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างดุร้ายมันคือวอกวอกอสูรร้ายในตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานกันถึงความดุร้ายและแข็งแกร่ง เอลเดอร์ดันเอ็ดดี้ไปข้างหลังซ่อนตัวซะเอ็ดดี้อย่าออกมาจนกว่าข้าจะบอก เอลเดอร์หยิบคทาไม้เก่าๆที่เขามักจะใช้เป็นไม้เท้าออกมาเขากำหนดจิตปากก็ร่ายมนต์ด้วยภาษาโบราณ ที่ไม่เข้าใจพลังเวทมนต์สีเขียวอ่อนเริ่มเรืองรองรอบกายเอลเดอร์วอกคำรามตอบรับพุ่งเข้าใส่พวกเขาด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ เอ็ดดี้ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่มองดูเอลเดอร์ต่อสู้กับอสูรร้ายด้วยความกังวลเอลเดอร์ร่ายมนต์ป้องกันสลับกับการโจมตีด้วยเวทมนต์ลม และดินแต่ดูเหมือนวอกจะแข็งแกร่งเกินไปการโจมตีของเอลเดอร์เพียงแค่สร้างรอยถลอกเล็กน้อยบนผิวหนังของมันเท่านั้น วอกพุ่งเข้าตะครุบเอลเดอร์เขาถูกเหวี่ยงกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ร่างของเอลเดอร์ทรุดลงกับพื้นเวทมนต์ที่เคยส่องสว่างก็ดับวูบไป เอลเดอร์เอ็ดดี้เผลอส่งเสียงออกมาด้วยความตกใจอสูรร้ายหันขวับมามองที่เขาดวงตาสีแดงฉานจับจ้องมาที่เด็กน้อยที่ซ่อนตัวอยู่ เอ็ดดี้รู้ดีว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเขาไม่สามารถปล่อยให้เอลเดอร์ต้องตายได้แม้ร่างกายจะสั่นเทาด้วยความกลัวแต่ความทรงจำในชาติก่อนที่เขาเคยเป็นคนธรรมดาที่ไม่เคยทำอะไรได้ ตอนนี้เขามาเกิดใหม่ในโลกเวทมนต์เขามีพลัง เขาหลับตาลงรวบรวมพลังเวทมนต์ทั้งหมดที่เขามีในร่างกายพลังงานที่เคยเป็นเพียงประกายไฟเล็กๆตอนนี้กลับรู้สึกร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆในฝ่ามือเขานึกถึงภาพก้อนหินที่ลอยขึ้นจากน้ำนึกถึงลมพัดที่ทำให้ใบไม้พลิ้วไหว เมื่อลืมตาขึ้นมือทั้งสองข้างของเอ็ดดี้ก็เรืองรองไปด้วยแสงสีเขียวอ่อนเอ็ดดี้เงยหน้ามองวอกตัวมหึมาอย่างไม่เกรงกลัว แกอย่ามาทำร้ายเอลเดอร์นะ เอ็ดดี้ตะโกนสุดเสียงพลังเวทมนต์สีเขียวพุ่งออกจากมือเขาไปกระแทกเข้าที่ตัวของวอกอย่างจัง อสูรร้ายคำรามด้วยความเจ็บปวด มันเซทลาไปเล็กน้อยใบหน้าดุร้ายแสดงความประหลาดใจออกมา เอ็ดดี้รู้ว่านี่เป็นเพียงการโจมตีเล็กน้อยแต่ก็พอให้วอกตกใจ เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรได้อีกบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือเขาจะไม่ยอมแพ้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ที่เอ็ดดี้ไม่เคยคาดฝันมาก่อนในชีวิต บทที่ 4 พลังที่ตื่นขึ้น แสงสีเขียวอ่อนที่พุ่งออกจากมือของเอ็ดดี้เข้าใส่วอกทำให้ร่างมหึมาของมันเซถลาไปเล็กน้อยใบหน้าดุร้ายนั้นใช้แววประหลาดใจ แต่เพียงชั่วครู่ดวงตาสีแดงฉานก็กลับมาดุร้ายยิ่งกว่าเดิมมันคำรามกึกก้องก่อนจะพุ่งเข้าใส่เอ็ดดี้ด้วยความเร็วที่ยากจะคาดเดา เอ็ดดี้ตกใจแต่ไม่ยอมแพ้เขานึกถึงสิ่งที่เอลเดอร์เคยสอนเกี่ยวกับการรวบรวมพลังเวทมนต์ จากธรรมชาติรอบตัวป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยพลังชีวิตและเขารู้สึกได้ถึงมันเอ็ดดี้หลับตาลงอีกครั้งพยายามสงบจิตใจรวบรวมสมาธิทั้งหมดที่เขามีแสงสีเขียวรอบมือเขาเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะแสบตา เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งเอ็ดดี้ไม่ได้เห็นแค่แสงสีเขียวจากมือตัวเองอีกต่อไปแต่เขารู้สึกราวกับว่าสายลมที่พัดผ่านก้อนหินที่อยู่บนพื้นหรือแม้แต่ต้นไม้ที่ยืนตระหง่านอยู่รอบตัวต่างก็ส่งพลังบางอย่างมาให้เขาพลังเหล่านั้นหลั่งไหลมารวมกันที่ตัวเขาราวกับว่าธรรมชาติกำลังตอบรับเสียงเรียกของเขา วอกกระโจนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆฟันอันแหลมคมของมันเงาวับในแสงสลัวของป่าความหวาดกลัวเข้ากอบกุมหัวใจของเอ็ดดี้แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาเงื้อแขนขึ้นพลังเวทมนต์สีเขียวพุ่งทะยานออกจากฝ่ามือเขาเป็นลำแสงขนาดใหญ่พุ่งเข้าปะทะกับร่างของวอกอย่างจัง ตูม เสียงระเบิดดังกึกก้องแสงสีเขียวสว่างวาบไปทั่วป่าวอกคำรามด้วยความเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนร่างของมันถูกซัดกระเด็นไปไกลกระแทกเข้ากับต้นไม้ใหญ่จนหักโค่นไปหลายต้นฝุ่นดินฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณเอ็ดดี้หอบหายใจอย่างหนักร่างกายอ่อนแรงลงอย่างรวดเร็วเวทมนต์ที่เขาเพิ่งปลดปล่อยออกมามันกินพลังงานไปมหาศาล เขาหันไปมองเอลเดอร์ที่ยังคงนอนแน่นิ่งอยู่เอ็ดดี้พยายามจะเข้าไปหาแต่ขาทั้งสองข้างของเขากลับอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้นเขามองไปยังร่างของวอกที่ค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเลแม้มันจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแต่ก็ยังคงความดุร้ายไม่เปลี่ยนแปลงดวงตาสีแดงฉานยังคงจ้องมองมาที่เอ็ดดี้ด้วยความแค้นเคือง จังหวะนั้นเองเอลเดอร์ก็ขยับตัวเขาลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆใบหน้าซีดเผือดแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเอลเดอร์มองไปที่เอ็ดดี้ด้วยความประหลาดใจระคนยินดีจากนั้นเขาก็หันไปมองวอกอีกครั้งคราวนี้มือของเขากำคทาไม้เก่าๆแน่นยิ่งกว่าเดิม เอ็ดดี้เอลเดอร์เอ่ยเสียงแหบอย่าให้มันเข้ามาใกล้ ถ่วงเวลาไว้ เอ็ดดี้พยักหน้ารับแม้จะไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้อีกแล้วเขารู้สึกถึงพลังเวทมนต์ที่เหลือเพียงน้อยนิด ในตัวแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขารวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายพยายามยกมือขึ้นอีกครั้ง วอกคำรามพุ่งเข้าใส่เอ็ดดี้อีกครั้งด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเดิมเอ็ดดี้เบิกตากว้างเตรียมรับการโจมตีแต่แล้ว ชัว ลูกธนูอาบแสงสีเงินพุ่งตรงเข้าเสียบเข้าที่ขาหน้าของวอกอย่างแม่นยำ มันคำรามด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งร่างกายกระตุกก่อน จะล้มลงไปกองกับพื้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางด้านหลังของเอ็ดดี้ชายฉกรรจ์3คนในชุดเกราะหนังสีเข้มพร้อมธนูและดาบในมือปรากฏตัวขึ้นหนึ่งในนั้นก้าวออกมาข้างหน้าดวงตาคมกริบมองไปยังวอกด้วยความเย็นชา วอกนี่นาไม่คิดว่าจะเจอในป่าแถวนี้ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้น มันคงหลงฝูงมาน่าสิหัวหน้าอีกคนเสริมจัดการมันให้เรียบร้อยเลยไหมครับ ชายคนแรกพยักหน้าก่อนจะหันมามองเอ็ดดี้และเอลเดอร์ที่นอนอยู่บนพื้นพวกเจ้าบาดเจ็บหรือเปล่า เอลเดอร์พยุงตัวลุกขึ้นยืนช้าๆไม่เป็นไรมากหรอก ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้ เอ็ดดี้มองชายชุดเกราะเหล่านั้นด้วยความทึ่งในที่สุดเขาก็ได้เห็น นักผจญภัยตัวจริงในโลกแห่งนี้พวกเขาดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามอย่างที่เขาเคยจินตนาการไว้เสมอ บทที่ 5 การตัดสินใจครั้งสำคัญ หลังจากจัดการวอกเรียบร้อยแล้วนักผจญภัยทั้ง3ก็เข้ามาช่วยเหลือเอลเดอร์และเอ็ดดี้ชายที่เป็นหัวหน้าแนะนำตัวเองว่าชื่ออารอนและอีก2คนคือไครัสและลิราพวกเขาเป็นกลุ่มนักผจญภัยที่กำลังเดินทางผ่านป่าแห่งนี้เพื่อไปยังเมืองเวสเทอร์เบิร์ก อารอนเสนอที่จะพาเอลเดอร์และเอ็ดดี้กลับไปยังเมืองเพื่อให้ได้รับการรักษาที่ดีกว่าเอลเดอร์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมามองเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ เจ้าอยากไปกับพวกเขากับข้าไหม เอลเดอร์ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เอ็ดดี้ครุ่นคิดเขาเคยคิดเสมอว่าอยากจะออกไปผจญภัยในโลกกว้างแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสจริงๆจังๆการใช้ชีวิตในป่ากับเอลเดอร์นั้นสงบสุขและปลอดภัยแต่เขาก็รู้สึกได้ถึงความปรารถนาที่จะเรียนรู้โลกใบใหม่นี้ให้มากขึ้นและตอนนี้เขาก็มีพลังเวทมนต์ที่ตื่นขึ้นแล้วเขาอยากจะฝึกฝนมันให้แข็งแกร่งขึ้น ผมอยากไปครับเอลเดอร์เอ็ดดี้ตอบด้วยความมุ่งมั่นผมอยากจะแข็งแกร่งขึ้น เอลเดอร์ยิ้มอย่างอบอุ่นถ้าอย่างนั้นก็ไปเถอะเจ้าหนูข้าจะไปส่งเจ้าที่เมืองเวสเทอร์เบิร์กแล้วเราค่อยคุยกันเรื่องอนาคตของเจ้า อารอนพยักหน้าอย่างเข้าใจดีเลย พวกเราก็จะพักที่เมืองเวสเทอร์เบิร์กเหมือนกัน การเดินทางไปยังเมืองเวสเทอร์เบิร์กใช้เวลาหลายวันระหว่างทางเอ็ดดี้ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายจากนักผจญภัยทั้ง3คนอารอนเล่าเรื่องการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดการค้นพบสมบัติและการช่วยเหลือผู้คนไครัสสอนเอ็ดดี้เรื่องการแกะรอยและการเอาตัวรอดในป่าส่วนลิราก็เล่าเรื่องราวของเวทมนต์และพลังธาตุต่างๆให้เขาฟัง เอ็ดดี้รู้สึกตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่เขาได้ยินโลกแห่งดาบและคทาแห่งนี้ช่างกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสามารถในการใช้เวทมนต์ของเขานั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้นยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังไม่รู้และอีกหลายอย่างที่เขาต้องฝึกฝน เมื่อมาถึงเมืองเวสเทอร์เบิร์กเอ็ดดี้ต้องมนต์สะกดกับภาพที่เห็นมันเป็นเมืองขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่านตึกรามบ้านช่องสอร้างจากหินสูงใหญ่มีตลาดที่คึกคักไปด้วยผู้คนซื้อขายสินค้ามีร้านค้าต่างๆที่แสดงสินค้าแปลกตาและมีหอคอยของจอมเวทที่สูงเสียดฟ้ามันแตกต่างจากกระท่อมเล็กๆกลางป่าที่เขาเคยอยู่ลิบลับ หลังจากพักผ่อนและรักษาบาดแผลแล้วเอลเดอร์ก็เรียกเอ็ดดี้มาคุย เอ็ดดี้เจ้าตัดสินใจได้หรือยังว่าจะทำอย่างไรต่อไปเอลเดอร์ถาม เอ็ดดี้พยักหน้าด้วยความมุ่งมั่น ผมอยากจะเป็นนักผจญภัยครับเอลเดอร์ ผมอยากจะเดินทางไปทั่วโลก เพื่อเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ และฝึกฝนพลังของผมให้แข็งแกร่งขึ้น เอลเดอร์ยิ้ม ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ข้าจะสอนวิชาที่เหลือให้เจ้าเท่าที่ข้าจะสอนได้แล้ว เจ้าก็ไปสมัครเป็นนักผจญภัยซะพวกนักผจญภัยมีสมาคมของตัวเอง เจ้าจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ อีกมากมายจากที่นั่น จากวันนั้นเป็นต้นมาเอ็ดดี้ก็เริ่มต้นการฝึกฝนอย่างจริงจังกับเอลเดอร์นอกจากเวทมนต์พื้นฐานแล้ว เอลเดอร์ยังสอนเรื่องการต่อสู้ด้วยมือเปล่า การใช้มีดสั้นการอ่านแผนที่ และการเอาตัวรอด ในสถานการณ์ต่างๆ เอ็ดดี้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว พรสวรรค์ของเขาด้านเวทมนต์พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เขาสามารถร่ายมนต์ที่ซับซ้อนขึ้นได้และควบคุมพลังเวทมนต์ได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น 2 ปีผ่านไปเอ็ดดี้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยวัย10 ปีร่างกายแข็งแรงปราดเปรียวใบหน้ามีแววความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งเขารู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะออกไปผจญภัยในโลกกว้าง บทที่ 6 ก้าวแรกของนักผจญภัย วันหนึ่งเอลเดอร์พาเอ็ดดี้ไปที่สมาคมนักผจญภัย ในเมืองเวสเทอร์เบิร์กมันเป็นอาคารขนาดใหญ่ ที่ดูแข็งแรงทนทานภายในคึกคักไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ และอาชีพมีนักรบในชุดเกราะจอมเวทในชุดคลุมพรานป่า พร้อมธนูและแม้แต่นักค้าที่ดูท่าทางเจ้าเล่ห์ทุกคนดูมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง เอลเดอร์พาเอ็ดดี้เข้าไปที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนสำหรับผู้สมัครเป็นนักผจญภัย พนักงานสมาคม ซึ่งเป็นชายร่างท้วมมีหนวดเคราเฟิ้มมองเอ็ดดี้ตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยความประหลาดใจ เด็กน้อยอย่างเจ้าหรือจะมาเป็นนักผจญภัย เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงกึ่งขัน เอ็ดดี้ไม่หวั่นไหว ใช่ครับผมพร้อมแล้ว พนักงานสมาคมยิ้มเล็กน้อย เอาล่ะงั้น เจ้าก็ต้องผ่านการทดสอบเบื้องต้นซะก่อน การทดสอบนี้จะวัดความสามารถในการต่อสู้พื้นฐานของเจ้า การทดสอบคือการต่อสู้กับหุ่นไม้ฝึกซ้อม 3 ตัวเอ็ดดี้แสดงทักษะที่เอลเดอร์สอนมาทั้งหมด เขากระโดดหลบการโจมตีอย่างว่องไวสลับกับการร่ายมนต์แสงและลมที่ทำให้หุ่นไม้เสียหลักได้อย่างง่ายดายพลังเวทมนต์ของเขาไม่ใช่แค่การโจมตีเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการควบคุมสิ่งรอบข้างเพื่อสร้างความได้เปรียบ พนักงานสมาคมและนักผจญภัยบางคนในห้องโถงที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันประหลาดใจกับความสามารถของเด็กหนุ่ม ยอดเยี่ยม เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว พนักงานสมาคมเอ่ยด้วยความชื่นชม จากนี้ไปเจ้าคือนักผจญภัยระดับฝึกหัดยินดีต้อนรับสู่สมาคมนักผจญภัย เอ็ดดี้รับป้ายประจำตัวนักผจญภัย มาด้วยความภาคภูมิใจมันเป็นเหรียญเงินขนาดเล็กรูปดาบและคทาที่สลักชื่อของเขาไว้นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด เอลเดอร์มองเอ็ดดี้ด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกเดินทางด้วยตัวเองเอ็ดดี้ เอ็ดดี้หันไปกอดเอลเดอร์แน่น ขอบคุณครับเอลเดอร์ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลตัวเองดีๆนะเจ้าหนู เอลเดอร์เอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โลกใบนี้กว้างใหญ่และมีอันตรายมากมาย แต่ก็มีสิ่งสวยงามรอให้เจ้าค้นพบอยู่เสมอ เอ็ดดี้พยักหน้าเขามองไปยังประตูสมาคมนักผจญภัย ประตูที่เปิดออกสู่โลกกว้างใบใหม่ และการผจญภัยครั้งแรกของเขากำลังจะเริ่มต้น